สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาดูกันนะคะว่าการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆของคุณ กับ ชีวิตของคุณเนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะเรามาดูว่าสิ่งที่คิดไว้สิ่งที่กระทำไว้สิ่งที่คุณ พยายามที่จะก้าวไปข้างหน้านะคะไพ่ได้บอกอะไรกับคุณบ้างเนาะ เรามาดูกันนะคะก่อนอื่นยายขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาช่วยกดไลค์ เป็นกำลังใจให้ยายกดติดตามเป็นกำลังใจให้ยายขอบคุณมากๆเลยค่ะเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ ได้เตือนและบอกอะไรกับเราบ้างเนาะคะ สิ่งที่คุณคิดและตั้งใจแล้วตั้งใจจะทำไว้ คุณจะสำเร็จไปส่วนหนึ่งนะคะ ทุกอย่างตอนนี้ชีวิตของคุณ ก็ ให้อยู่บนความระแวดระวังนะคะว่าจะทำอะไร ก็ขอให้อยู่ในสถานการณ์ที่ดูให้ดีก่อนที่จะทำอะไร นะคะ แนวทางของคนที่คิดจะตั้งหลัก ตั้งฐาน สร้างสิ่งใหม่ๆการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆมองให้ไกลมองให้ออกระวังนะคะดูในการที่ศึกษาและดูสิ่งแวดล้อมนะคะว่า ตอนนี้ เหมาะหรือไม่เหมาะควรไม่ควรนะคะ มองการไกลมองให้ออกนะคะกับสิ่งที่คุณคิดไว้จะได้แค่ส่วนหนึ่งนะคะ ขอให้คิดและตัดสินใจให้ดีๆนะคะการที่เราจะทำอะไรสักอย่างนะคะ จะมีอุปสรรค ขึ้นมาบ้างขอให้รอจังหวะนะคะรอนะคะรอเหมือนหมีตัวนี้นะคะรอช่องทางรอจังหวะนิดหนึ่งนะคะพักนิดหนึ่งบางครั้งถอยมาก้าวหนึ่ง นะคะเพื่อจุดประสงค์และจุดหมายปลายทางข้างหน้าความสำเร็จข้างหน้านะคะเพื่อความมั่นคง ในวันข้างหน้า ขอให้ คิดให้รอบคอบนิดนึงและรอจังหวะนิดนึงนะคะลองดูให้ดีดูจังหวะรอจังหวะให้ดีๆนะคะศึกษา ให้ถ่องแท้ ความมั่นคงจะเกิดขึ้นกับคุณทันทีนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าอนาคตของคุณอาจจะวุ่นวายบ้างอาจจะเหนื่อยบ้างอาจจะ มีอะไรเกิดขึ้นบ้างขอให้ตั้งรับให้ดีๆแค่นั้นเองนะคะ ชีวิตของคุณตอนนี้ สิ่งที่คุณคิดจะริเริ่มหรือทำใหม่ๆจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะไม่มี อะไรที่จะ perfect ตลอดไปสำหรับคนที่เขากว่าจะ มีความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาได้เนี่ยเขาต้องฟันฝ่าหลายๆอย่างอุปสรรคย่อมมีนะคะแต่เราใช้วิธี รอจังหวะรอเวลาให้โอกาสตัวเองนะคะ ถึงจุดหนึ่งจะมีคนเห็นความสำคัญของคุณนะคะ ถึงจุดหนึ่งจะมีคนเห็นความสำคัญของคุณและต้องการจะ มาหวังผลประโยชน์คุณก็ได้นะคะฉะนั้น ขอให้มองให้ออกและดูให้เป็นรอจังหวะนะคะรอจังหวะเหมือนหมีตัวนี้ที่จะออกไปสู่ โลกภายนอกนะคะเพื่อความมั่นคงในชีวิตเมื่อคุณรอจังหวะเป็น คิดเป็นว่า คนที่เข้ามาหาคุณเนี้ย เพื่ออะไรทำเพื่ออะไรนะคะ รอศึกษาให้ดีๆนะคะ ถ้าคุณรอจังหวะเป็นศึกษาเป็นรู้ช่องทางเป็นคุณจะได้ในส่วนนี้เป็นของคุณนะคะเขา คนที่มาเจอคุณหรือพบคุณหรือใครที่ก็แล้วแต่ในจังหวะนี้คุณทำอะไรก็แล้วแต่ในจังหวะนี้มีความสำเร็จไปส่วนหนึ่งนะคะส่วนเดียวนะคะยังไม่ 100% ฉะนั้นดูเป็นแนวทางนะคะความสำเร็จย่อมเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ เพราะว่า คุณเป็นคนที่คิดเป็น สู้เป็น รู้เขารู้เรา ไม่ว่าอุปสรรคอะไรคุณก็ สามารถเดินฟันฝ่าและ ผจญมันไปได้ เพราะคุณเป็นนักเจรจาตัวยงอยู่แล้ว ใช้คำพูดเป็นนะคะคนใช้คำพูดเป็น ก็จะพาตัวเองไปสู่โอกาสที่ดีนะคะฉะนั้นเรามาดูกันที่บทสรุปเป็นยังไงของคุณนะคะความที่คุณเป็นคนฉลาดหลักแหลมจะทำให้คุณอุดมสมบูรณ์นะคะมีกินมีใช้มีความมั่นคงคุณสามารถพาทุกชีวิตที่อยู่รอบๆตัวคุณ ไม่ว่าจะเป็นองค์กรหรือว่าจะเป็นห้างร้านหรือว่าจะเป็นตัวคุณเองไต่เต้าไปถึงจุดสุดยอดเลยนะคะ Impress นะคะคุณสามารถสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองและ ครอบครัวได้นะคะเพราะสมองของคุณเองนะคะที่จะสร้างความมั่นคงไปจุดหนึ่งนะคะนี่สี่เสานะคะการเริ่มการทุกอย่างที่คุณจะเริ่มทำอะไรก็แล้วแต่คุณจะ สามารถผ่านไปได้ระดับหนึ่งแต่ก็ต้องมีอุปสรรคบ้างเมื่อมีอุปสรรคคุณไปด้วยสมองและสติปัญญาคุณจริงๆเลยแล้วคุณสามารถไปถึง Impress ได้เลยคือ คุณสามารถ ทำจนสำเร็จและรุ่ร่วงไปด้วยดีนะคะสิ่งทุกสิ่งทุกอย่าง ในชีวิตของทุกคนมีล้มบ้างสำเร็จบ้าง ก็ เราก็เอาไว้เป็นบทเรียนแล้วเราก็มาดูว่าตรงไหนที่เราควรจะแก้ไขตรงไหนที่เราควรจะ ปรับปรุงและแก้ไขนะคะ ทุกคนนะคะมีปัญหาทุกคนตรงนั้น ทุกคนจะต้องเจอตรงนั้นทุกคนนะคะเมื่อคิดและหวังจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องรักเรื่องงานเรื่องครอบครัวทุกอย่างนะคะ ทุกคนต้องเจออุปสรรคนะคะเพราะว่าต่างคนต่างก็มีความคิดของความเป็นคนของแต่ละคนนะคะฉะนั้นเราค่อยๆค่อยๆคุณจะผ่านพ้นไปได้ด้วยสติปัญญาอันเฉลียวฉลาดของคุณนะคะพาคุณไปสู่ ความ สุขสมหวังอย่างที่คุณต้องการนะคะขอให้ทุกคนพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ มี แต่ความสำเร็จ มีแต่ความสุข อุดมสมบูรณ์นะคะ เราค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะขอให้โชคดีโชคดีนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมคลิปยายสวัสดีค่ะ